ผลเชอรี่กาแฟตัวนี้นะครับเขาเนี่ยไม่เป็นพิษต่อเซลล์นะครับแล้วก็ยังช่วยทำให้เซลล์เนี่ยยืดอายุหรือว่าเจริญเติบโตขึ้นนะครับมากกว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าเนี่ยอาสาสมัครเนี่ยไม่มีใครแพ้เลยนะครับแล้วก็ตัวอาสาสมัครเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีผมใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพึงพอใจต่อประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเงี้ยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับคุณธนนท์ปริญญาลักษณ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณธนนท์
สวัสดีครับ ผมธนนท์ ปริญญาลักษณ์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในทีมวิจัยนะครับของท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิสากรแซ่บันนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานวิจัยชิ้นนี้ครับผม
เรามีคำถามที่อยากจะมาสอบถามคุณธนนท์หลากหลายคำถามด้วยกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะคะ ว่าในเรื่องของการมาทำงานวิจัยตัว Anti Hair Loss Efficacy of Coffee Berry Extract มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ได้มีการเหมือนไปสืบค้นมานะครับว่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยังมีผู้คนนะครับที่เขาเนี่ยประสบปัญหากับภาวะผมร่วงผมบางแล้วก็หนังศีรษะล้านเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทางด้านจิตใจนะครับทำให้เขาเนี่ยขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลถึงแบบว่าบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางทีมวิจัยเองเนี่ยก็จึงได้ไปหาสารสกัดสักตัวหนึ่งนะครับที่มาจากธรรมชาติเนาะมาทดแทนการใช้พวกสารเคมีหรือว่ายารักษาโรคโดยเฉพาะยากลุ่มยารักษาผมร่วงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ถ้าเปรียบเทียบเนาะยารักษาผมร่วงกับสารสกัดที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยการทำงานเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมคะ
จริงๆเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าตัวยารักษาผมร่วงเนี่ยเขาจะเกิดผลข้างเคียงนะครับ
อืม
ต่อผู้ใช้ก็คือหลังจากที่เขาใช้งานไปเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเกิดอาการระคายเคืองนะครับบริเวณผิวหนังเนาะหรือว่าอาจจะเกิดผลกระทบต่อระบบการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายนะครับหรือว่าอาจจะมีหลังจากเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ไปสักระยะหนึ่งนะครับผมก็จะกลับมาร่วงซ้ำอย่างเงี้ยครับมันมันเหมือนกับว่าสารเคมีกลุ่มนี้มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานแล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในระยะยาวอย่างเงี้ยครับผม
คือใช่จริงที่ว่ามันไม่สามารถใช้ต่อเนื่องในระยะยาวได้หรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้ามีอาการที่แพ้ง่ายก็อาจจะมีการแพ้ร่วมด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อสภาพหนังศีรษะเนี่ยให้ให้มันแย่ลงเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับในการเนี่ยนำมาใช้ทดแทนสารเคมีหรือว่ายากลุ่มพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังมีศักยภาพสูงมากนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยชิ้นนี้เราเลือกใช้ตัวผลเชอรี่กาแฟนะครับเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในด้านลดปัญหาผมร่วงนะครับแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมครับผม
เขาบอกว่ามันสามารถไปยับยั้งฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นในเรื่องของการทำให้ผมร่วงนั่นคือฮอร์โมนตัวไหนนะคะ
อ่าครับ ครับตัวผลเชอรี่กาแฟครับเขามีสารสำคัญ
อืมอืมอืม
หลักๆเลยที่สำคัญเนี่ย
อืม
ชื่อว่าสารคาเฟอีนนะครับ
อา
สารคาเฟอีนตัวนี้เขามีฤทธิ์ในการยับยั้งตัวเอนไซม์ five alpha reductase ครับ
อา
ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เขาจะส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะครับ
อา
เขาจะไปเปลี่ยนตัวเทสโทสเตอโรนตัวนี้ไปเป็นตัวฮอร์โมน ดี เอช ที นะครับพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ดี เอช ที เนี่ยเขาจะส่งผลทำให้รูขุมขนบริเวณเส้นผมครับเขาเล็กลงเนาะแล้วก็จะส่งผลทำให้ วงจรชีวิตของเส้นผมครับมันสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยก็คือจะเกิดปัญหาภาวะผมร่วงก่อน
อืม อ่า
พอผมร่วงเยอะๆเนี่ยก็เป็นปัญหาภาวะหนังศีรษะบาง แล้วก็ล้านในที่สุดอย่างเงี้ยครับ
มันก็ส่งผลต่อเขาเรียกอะไรบุคลิกภาพนะคะ
ใช่ครับ
เราก็จะบอกว่าตอนนี้ปัญหาในเรื่องของผมร่วงนะคะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการร่วงไปแล้วไม่เกิดใหม่เนี่ยของประชากรคนไทยเนี่ยมีเยอะขึ้นไหมคะ
ก็มีเยอะขึ้นครับก็มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นผู้สูงวัยเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็พบทั้งในวัยรุ่นด้วยนะครับเพราะว่าในในเรื่องของความเครียดอะไรเงี้ยครับในชีวิตประจำวันที่เราเจอเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการหลุดร่วงของเส้นผมทั้งหมดเนี่ยครับ
อืม จากการที่เราอ่านผลงานวิจัยจากตัว Coffee Cherry นะคะเราอ่านเจอตัวหนึ่งว่าตัวนี้เขาสามารถทำงานได้เทียบเท่ากับยาปลูกผมซึ่งมีการ test ทั้งวิธี in vitro แล้วก็ in vivo เป็นที่เรียบร้อยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมเริ่มแรกเนี่ยเราเราจะเริ่ม test จาก in vitro ก่อนนะครับก็คือว่าเราทำการเนี่ยคัดเลือกสายพันธุ์กาแฟที่นำมาใช้นะครับเบอร์รี่กาแฟที่เรามาใช้เนี่ยมีแหล่งเพาะปลูกในจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะก็จริงกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเราก็อยากจะนำมายกระดับให้เป็นสารสกัดที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเราก็นำมาสกัดโดยวิเคราะห์หากระบวนการในการสกัดเนี่ยที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้ได้ตัวสารคาเฟอีนนะครับมากที่สุดนะครับ
อ่า อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาวิเคราะห์ต่อในเรื่องของการทดสอบความเป็นพิษนะครับก่อนว่าก่อนจะนำไปใช้ในสูตรตำรับเครื่องสำอางเนี่ยเขาจะต้องมีความปลอดภัยนะครับซึ่งผลการทดสอบเนี่ยก็พบว่าผลเชอรี่กาแฟตัวนี้นะครับเขาเนี่ยไม่เป็นพิษต่อเซลล์นะครับแล้วก็ยังช่วยทำให้เซลล์เนี่ยยืดอายุหรือว่าเจริญเติบโตขึ้นนะครับมากกว่า
อืมอืมอืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
โอ้ก็คือถือว่าดีเลยนอกเหนือจากการช่วยในเรื่องของการลดหลุดร่วงแล้วยังกระตุ้นในเรื่องของการเกิดผมใหม่
ใช่ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้สารสกัดตัวนี้ละเราก็ไปทดสอบใน in vivo ต่อนะครับ
อืมอืม
ใน in vivo เนี่ยเราจะทดสอบโดยเราคัดเลือกอาสาสมัครที่เขาเนี่ยมีปัญหาผมร่วงผมบางแล้วก็หนังศีรษะล้านโดยเฉพาะอย่างเงี้ยนะครับสำหรับการทดสอบการแพ้นะครับเราได้มีการนำเอาสารสกัดผลเบอร์รี่เนี่ยนะครับไปใส่ในตำรับแชมพูแล้วก็โทนิกนะครับแล้วก็นำไปทดสอบพบว่าเนี่ยอาสาสมัครเนี่ยไม่มีใครแพ้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปทดสอบประสิทธิภาพต่อนะครับโดยให้อาสาสมัครเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ในระยะเวลา
อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับซึ่งในช่วง หนึ่ง เดือนแรกครับอาสาสมัครทุกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหาผมขาดร่วงของเขาครับมันลดลงแล้วก็พอใช้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนที่สามนะครับเราก็ค้นพบว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้แชมพูกับโทนิกเนี่ยช่วยลดปัญหาผมร่วงได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ตัวอาสาสมัครเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีผมใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยผมดูหนาดูดกดำเขาก็รู้สึกว่าพึงพอใจต่อประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะอย่างที่ทราบกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ยินตัวสารสกัดจากตัวกาแฟเนี่ยมานานแล้วอะค่ะแต่ว่าเป็นสารสกัดที่จริงๆแล้วอะต่างประเทศเขาใช้กันอยู่ก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็วันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็เป็นกาแฟที่ปลูกในพื้นที่ไทยคุณธนนท์มองว่าการใช้พืชที่เป็นของประเทศเราเองเนี่ยแล้วก็ มาใช้วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางในการวิจัยตัวสารสกัดออกมาเนี่ยมีผลดีกับคนไทยเราอย่างไรบ้างคะ
ครับหนึ่งก็ต้องเอ่อบอกว่าการที่เรานำอ่าไปเอาสารสกัดของจากพืชไทยในท้องถิ่นใช่ไหมครับมามาใช้เนี่ยเป็นเหมือนการโปรโมทเนาะสารพืชไทยเนี่ยว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์ไม่ได้ด้อยไปกว่าต่างประเทศเลยใช่ไหมครับสองเนี่ยยังเป็นการเหมือนเพิ่มทางเลือกให้กับกลุ่มเกษตรกรใช่ไหมครับให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นในแง่ของกาแฟที่นำมาใช้นอกจากไปใช้บริโภคแล้วครับแต่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ทางวงการอุตสาหกรรมเครื่องสำอางได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
อา อา
แล้วก็ยังเป็นการเหมือนช่วยกระตุ้นในการปลูกพืชเหล่านี้ครับที่ที่ถือว่าเป็นพืชที่มีรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นก็เป็นการเหมือนช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
อืมและสิ่งสำคัญก็คือว่างานวิจัยตัวนี้นะคะคือจากที่เราได้ศึกษามาเบื้องต้นนะคะว่าได้อนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการไปแข่งในระดับนานาชาติได้รับรางวัลกลับมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นรางวัลจากที่ไหนนะคะ
อ่าเราได้นำเอาเป็นนวัตกรรมเป็นกระบวนการตัวนี้นะครับไปแข่งที่อ่าประเทศจีนนะครับอ่าซึ่งเราก็ได้รับรางวัลเป็นอ่ารางวัลเหรียญทองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นเหมือนนวัตกรรมดีเด่นของประเทศเกาหลีนะครับมอบให้กับเราครับผม
อาๆอา เอ่อก็ได้ทราบแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพืชของไทยโดยเฉพาะตัวกาแฟเนี่ยก็คือมีเป็นมีฤทธิ์และมีสารสำคัญที่สามารถช่วยในเรื่องของการลดหลุดร่วงกระตุ้นในเรื่องของการเกิดผมใหม่ซึ่งเป็นที่มาที่ไปของการทำงานวิจัยตัวนี้เพื่อจะช่วยในเรื่องของการเสริมบุคลิกเนาะให้กับคนไทยด้วยกันนะคะให้เขากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของผมร่วงหรือปัญหาผมบางเนี่ยซึ่งบางทีแบบว่าจะถ่ายรูปเอยหรือว่าจะอยู่แบบเดินไปไหนหรือว่าไปออกงานอะไรเงี้ยก็จะทำให้ขาดความมั่นใจได้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของการเสริมบุคลิกของเราให้เรากลับมามีบุคลิกที่ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ทำงานวิจัยดีๆออกมาให้คนไทยได้ใช้แล้วก็ให้ผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเผยแพร่สารสกัดไทยนะคะแล้วเราก็จะนำสารสกัดไทยนะคะหลายๆตัวที่ทางทีมวิจัยจากแม่ฟ้าหลวงเนี่ยทำวิจัยนะคะไปเผยแพร่ให้มากยิ่งขึ้นค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ